mặc cái gì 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 วัวกล้วยวกล้วยอ่าวล้วยอยังไม่ได้ยบมวยังไม่ได้ ไอรีีเหนียวง่าย้เหนียวง่ายหัวกล้วยเพลงดวยไอ้รวยพวกนี้พวกนี้พวกนี้เพลงนี้คกอร้องก่อนเลยพวกนี้นะเปิดแล็เลย เพลงด้วยเฮงด้วยไอ้รวยไอ้รวยมาดูไอ้เจ็บเป้ต้องมีน้องครับต้นขอมีน้องเด้อโย่ใครจะถ่ายท่ามันนี่ก็ไม่ใช่โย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 ่ ไอ้แม่ไอ้ลี้ไอ้แม่ัวควยเฮงช่วยไอ้รวยเจ็ดแม่นักหนาจัไม่ได้มึงชาติหมา

พวงนี้พวงนี้จัดหนักพวงนี้เวลามันเป่าไปทีจรงพื่ไอ้สมาคมท่นดีเลยโยกรมศุลนามประกาศว่าวันนี้นะครับขอต้อนรับความมีคนมาชนะนะครับสมาคมสมาคมหัวกล้วยธมาคมธมาคมยะไรยัดกล้วยเฮ้ยโอ้วยยัดกล้วยอะ น่นี่อยู่ไห้ไม่ได้ใช้เลยก็เเอามาดองไว้เอาบัตใช้อะไรเรื่องี่วกเารื่องชัเร่ารียนโอ้ยแค่เจ้คุณรัฐแค่นี้านนีเราต้องให้เขาถึงมาช่วยตอนนี้แหละไม่ได้ไม่ได้การเไม่ได้าวผัวก้วยเอง ผมวม่าจะมีมันต้องมีคนลึกหนามันไม่มเจ็ดแม่เลยจอยู่มไม่รู้ไลยเจ็ดแม่เลยไอ้พวกเราเจ็ดแม่ไอ้พวกอ้เจ็ดแม่ เอาหัวกล้วยมันก็บอกว่าหัวกล้วยเฮงวุยแล้วมีตัวะปาัเาไอ้รูยเอาโอดยวิธีไปต่อขยายพี่กบเฮ้ย